สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องลักษมีปรวตีทารอตเอาเดี๋ยวขอก้มดู ไมค์ก่อน ติดปะอ้าวติด <laughs> เมื่อกี้นี้กดแล้วมันไม่ติดคุยคนเดียวแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้วันนี้หมอจะมีเวลาได้คุยกับทุกๆคนน้อยลงหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้หมอจะมีงานเยอะ มีงานเข้ามาเยอะนิดนึงก็เลยเหนื่อยไม่เป็นไรขอสู้สู้สู้วันนี้ ตบมือก่อนช่องนี้อ้าวนั่งดีๆ <laughs> นั่งยังไม่เข้าท่าเลยอ้าววันนี้ขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนหลายพลังงานเข้ามา มันไม่มีไพ่โศกเศร้าเลย ถึงเรื่องราวชีวิตของคุณมีจุดจุดหนึ่งที่หมออยากจะบอกว่า มันไม่ทำอะไรคุณได้เลย3วันนี้3ดอกดีใจมากเลย เป็นพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆ ทั้งนั้นเลย โอ้โห แต่ก่อนหน้านี้จุกแล้วจุกอีก จุกแล้วจุกอีก ไม่เป็นไรจ้ะ มาฟังช่องนี้แล้วคุณจะมีพลังขึ้น มีพลังในการลุกขึ้นสู้กับยักษ์ <laughs> ยักษ์แห่งชีวิตที่คอยทำลายล้างในชีวิตเรา เป็นธรรมดาเราจะต่อสู้ทุกระแบบทุกระบบ ทุกระบบเลยว่าจะมาทางไหนซ้ายขวาไม่เป็นไรจ้ะสิ่งที่คุณเจอสิ่งในอดีตเอาไพ่ในอดีตก่อน คุณโคตละ happy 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 birthday เลย happy มาก คุณดู10ถ้วย10ถ้วยของคุณเมื่อก่อนเนี่ยมีความอบอุ่นทางครอบครัว มีความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน มีความกลมเกลียว มีความรักที่ดี แต่วันนี้คนข้างกายแม่หักหลังเฉยเลย7ดาบขึ้นมาเลยจ้ะโชว์โชว์โชว์เลยไม่ต้องพูดอะไรมาก7ดาบให้แม่ คือเอาเป็นว่าเรื่องความรักตอนนี้นะมีพลังงานบางคนถูกหักหลัง ไปแล้วไปมีกิ๊ก ไปมีแอบมีใครสักคนหรือหักหลังคุณ โดยที่เหมือนกับว่าหักหลังทั้งที่เห็นเนี่ยแหละ แบบเหมือนกับบอกตรงๆ แบบทำกิริยาตรงๆเลยว่ามีแอบอยู่มีกิ๊กอยู่ หรือว่าย้อนกลับไปหาแฟนเก่า มันจะมีพลังงานแบบนี้เข้ามานะ เป็นพลังงานที่แบบ คุณเจอแล้วไม่เป็นไรจ้ะสิ่งที่คุณเจอคุณก็ได้ให้อิสระเขาไป เพราะ The Fool ของไพ่พระวิษณุขึ้นมาเลย The Fool การให้อิสระกับตัวเอง การให้อิสระกับเขาไม่เป็นไร แล้วถือซะว่าเป็นการชดใช้กรรมกับสิ่งที่ได้ทำกับเขาเอาไว้ในชาติปางก่อนเขากลับมาเจอกันอ้าวเอาหัวใจฉันไปดวงนึงไม่เป็นไรครูมีหัวใจเยอะไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไร คุณบอกตัวเองแบบนี้เพราะคุณมีไพ่ The Hermit เนี่ยมีเธอเลย <laughs> ไพ่ The Hermit คุณต่อสู้กับมันอยู่สิ่งที่คุณสูญเสียไปเนี่ยมันจะมีไพ่คู่ออกมาของ The Hermit ด้วยนะคุณชนะคุณเป็นคนชนะชนะเรื่องราวแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนี่หมอพูดขึ้นมาก่อนแค่ความสัมพันธ์ของแฟนความสัมพันธ์ของสามีความสัมพันธ์ของความรักแบบ love love แบบชู้สาวนี่พูดกันมาก่อนว่าคุณถูกหักหลังถูกหลอกลวง ความปลิ้นปล้อนของสามีหรือภรรยาหรือแฟนคุณจับได้แล้วตาสว่างแล้วใจคุณเป็นอะไรรู้ไหมตัวคุณเป็น The Magician โอ้โห จะเหลือแล้วจะเหลือแล้วที่คุณจะจับไม่ได้ตัวคุณแค่เขากระดิกหูนี่คุณก็รู้แล้วกระดิกหูเหมือนอะไรวะ <laughs> เขาก็เดินออกไปข้างนอกดิมกลับเข้ามามีกลิ่นอะไรแปลกๆคุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่ เขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติแล้วล่ะอาจจะ คุณรู้อยู่แล้วคุณมีเรดาร์โคตรสุดยอดอะเรดาร์เขาไปไหนคุณไปด้วยเขาไปไหนเรดาร์ไปด้วยเลยจับได้เห็นมีการ goodbye กันเพราะ The Death ขึ้นมาเลยจากคู่กับ The Hermit ไพ่คู่มาแบบนี้นี่หมายถึงว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย คุณบอกว่าคุณเป็นคนเหมือนเตรียมพร้อมตัวเองเสมอเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตไม่เป็นไร มีเกิดขึ้นและก็มีจากไปเป็นเรื่องปกติงานเลี้ยงมันต้องมีเลิกลาคุณมองมันเป็นแบบนี้แล้ว The Hermit เนี่ยคุณเป็นคนที่ใจแบบนี้เลยนะ เนี่ย The Hermit คุณมองแล้วว่าไม่เป็นไร คนนี้ไปหาใหม่ได้หรือจะอยู่คนเดียวแบบสุขสุขโสดโสดแบบนี้ก็ได้จะหลั่นล้าคนเดียวก็ได้จะไปไหนคนเดียวก็ได้ไม่ต้องมีใครมาแชร์ค่าห้องไม่ต้องมีใครมาแชร์ค่าอะไรในชีวิตไม่ต้องมีใครมาแชร์ชีวิตกับคุณเลยคุณก็ให้อิสระเพราะวันนี้ The Fool ขึ้นมาเลยจ้ะอ้าวโชว์เลยจ้ะ The Fool ขึ้นมาเป็นไงหลั่นล้าค่ะคุณให้อิสระกับตัวเองและให้อิสระกับคนบางคนหรือถ้าไม่ใช่ทางชู้สาวคือคุณให้อิสระทางด้านการงานคุณอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่เพราะชีวิตคุณตอนนี้นะ อาจจะมีการ เนี่ย เรื่องการงานเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วประสบความสำเร็จด้วยมีความก้าวหน้าการันตีด้วยไพ่พระแม่กาลีเลยจ้ะนี่ค่ะมีเป็นหมายถึงไพ่ใบนี้หมายถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จแน่นอนตุ่มตุ่มตุ่มอ้าวการันตีไปเลยจ้ะคุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วมันเป็นการตัดสินใจผิดไม่ The Death ที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นการ จบสิ้นแล้วก็เกิดใหม่จบสิ้นแล้วสร้างใหม่จบสิ้นไปแล้วแล้วมันไม่มีการย้อนกลับคุณเดินหน้าต่อไปมุ่งหน้าต่อไปด้วยการขยันทำงานไม่ได้โฟกัสเรื่องสิ่งที่มันจบสิ้นไปแล้วบางคนอาจจะจบสิ้นในแบบครอบครัวมีการหย่าร้างจบไปแล้วไม่เป็นไรคุณอยู่กับลูกเลยค่ะลูกคุณขึ้นมาติดข้างๆกายเลยนะ เนี่ย6ถ้วย เห็นเด็กไหม บางคนอยู่แบบนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปเลยไม่ได้สนใจ I don't care คุณจะไปไหนก็ไปจะไปกับผู้ชายคนนั้นก็ไปจะไปกับผู้หญิงคนนั้นก็ไปเพราะมันไม่ใช่คู่แท้ของคุณไม่ใช่เนื้อคู่แท้ของคุณคุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยแต่ไพ่ใบนี้ตัวตนคุณเองอ่ะคุณก็ตรัสรู้เองแล้วว่าเขากับคุณจริงๆแล้วมันมีการปีนเกลียวกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็ได้เขาถึงไปหาคนใหม่หรือว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเขามันมีสัญญาณบางอย่างบอกทรายมากับคุณแล้วว่าตัวคุณกับสามีหรือแฟนกันเนี่ยมันมีบางอย่างที่ต้อง หักกันแน่นอนตัวคุณเป็นคนที่มี sixth sense และอ่านเกมออกว่าความรักของคุณจะไปในทางทิศใดตัดจบของคุณโป๊ะมันเจ็บไม่เยอะเพราะในใจมันเหมือนมีการรองรับไว้แล้วว่าสักวันมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่ๆมันก็เกิดขึ้น ไม่เป็นไรก็เคยค่ะไปเลยจ้ะไปเลยไพ่ใบนี้มันขึ้นคือไพ่กาเม ไทคิวปิดเหมือนการเกิดกับเนี่ยผู้ชายผู้หญิงไพ่ใบนี้มันเหมือนท่าทางลบเนี่ยก็หมายถึงว่าการคบชู้สู่ชายเนี่ยภาษาไทยเรียกแบบนี้เปล่า <laughs> เนี่ยเขาเริ่มมีการเกิดการคบชู้ขึ้นมีการนอกใจขึ้นมีการไม่มีความมั่นคงในทางจิตใจเกิดไปเกิดรักใหม่กับชายคนอื่นไปเกิดรักใหม่กับผู้หญิงคนอื่นไม่เป็นไรจากปล่อยเขาไปมันเป็นช่วงระหว่างมันของมันต้องเกิดมันจะต้องเจอเหมือนกับเขาต้องไปเจอกับคนนั้นตัวคุณต้องโสดแล้วไปเจอกับคนใหม่เนี่ยเหมือนหมอเหมือนกันหมอก็ต้อง จบจากเมืองไทยแล้วก็สามีเนี่ยเขาจบจากคนที่นี่เขาก็มาเจอหมอคือหมอเป็นได้พ่อม่ายก็ถ้าไม่จบกับเขาแล้วหมอจะมาเจอเขาได้ยังไงมันเรายังคุยกันบ่อยๆเลยของแบบนี้ถ้าไม่เจอเองมันจะไม่รู้เลยพอได้จบแล้วมันจะมาเจอกันแล้วก็จะมาคลิกกับคนที่ใช่หมอกับสามีก็คลิกกันปรึกเลย10 วันเจอกันครั้งแรกที่เดทกันที่แบบไม่ต้องอะไรเลยมันคลิกกันเหมือนแบบ มันไม่ใช่เชิงชู้สาว 100% เลยนะมันมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่ชายเป็นน้องสาวเป็นอะไรต่างๆมันคลิกกันคุยกันมันลงล็อกกันหมดเลยคือคลิกแต่สิ่งไพ่ใบนี้เอายื่นอีกบอกอีกคุณจะไปเจอรักใหม่ไอ้สิ่งที่เขาทำร้ายคุณที่เขาไปคบชู้ที่เขาไปหักหลังคุณด้วยไพ่ใบนี้7ดาบเลยนะคุณไม่ต้องไปสนใจเลย7ดาบใบนี้คือมันดูดิไพ่ดาบยังขโมยเลยเมื่อวานนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้อีก เจอคนหักหลังเจอคนไม่จริงใจอิจฉาริษยาอ้าวไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่า คือเจอคนไม่จริงใจนี่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของเป็นความเป็นเพื่อนก็ได้คุณอาจจะตัดจบกับเพื่อนเก่านี่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย6ไม้6ถ้วยนี่คือความสัมพันธ์เดิมๆเพื่อนเก่ารักเก่าหรือว่าอะไรที่เก่าๆอ่ะ <laughs> อดีตอ่ะการที่เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่าคุณจัดจบไปแล้วในเมื่ออยู่แล้วมันไม่มีความจริงใจมีความหลอกลวงมีความ ก็อย่าอยู่ ไม่มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันเลยแอบไปแอบได้ไปเลยแอบบางคนเจอผู้ชายแบบนี้เจอรักแบบนี้เลยนะ ถึงเวลาปั๊บแอบปั๊บไปไหนบอกว่าอ๋อไปกินข้าวแกงหน้าบ้านโอ้โหข้าวแกงแม่งชั่วโมงนึงทำไมไปนานจังล่ะอ๋อไปรอเขาทำอยู่ ไปรอเขาทำอยู่แม่ ไปรอเขาทำอยู่เขาเปิด8 โมงไป8 โมงครึ่งแล้วเขาบอกว่าไปรอเขาทำอยู่เขาทำงานไม่เสร็จ พูดอะไรวะไม่ได้โง่นะเฟ้ยวะ <laughs> คุณเป็น The Magician อ่ะใจคุณเป็น The Magician เนี่ยมันไม่ธรรมดานะมันรู้หมดทุกอย่างเลยคุณบางคนนะสื่อสารกับวิญญาณได้ด้วยเห็นผีเลยแหละบางคนเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาพลังงานนะเห็นของจิตหอกของที่เป็นอยู่อีกภพหนึ่งได้คุณสามารถสัมผัสนั้นได้หรือบางคนมีพลายกระซิบเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาหลอกอะไรอย่างเงี้ยมันมีบางอย่างบอกคุณแต่ตัวคุณก็รู้ดีว่ามีแบบเนี้ยแม่ มาโกหกคุณมาโกหกคุณแบบหน้าใสๆเลยบางคนเจอแบบนี้เลยนะโอ้โห ไม่ น่าโมโหนะของมันขึ้นว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะความอิสระเสรีของคุณมันเกิดขึ้นแล้วหมอขอยื่นอีกครั้งหนึ่งอ้าวไพ่เดอะฟูเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยไม่กลัวใดๆแล้วนะว่า การเดินไปข้างหน้ามันจะเจออะไรไม่ว่าจะเป็นเหวจะเป็นอะไรใบนี้คือหมายถึงอิสระเสรีกับตัวเองไม่พอคือความไม่กลัวใดๆเลยมันเหมือนกับว่าคุณดูจะเดินไปทางข้างหน้าเป็นผาเป็นอะไรไม่กลัวแล้วตกลงไปก็ไม่กลัวมันจะตายก็มันจะตุยก็ตุยไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ไม่เป็นไรคุณไม่ได้สนใจอะไรแล้วเพราะขอให้ตัดสินใจจบจากจุดนี้ไปก่อนหมอเคยเป็นอารมณ์เนี้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอจบออกไปก่อนขอออกจากจุดนี้ไปก่อนอยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่แล้วเรื่องใหญ่หมอจะเป็นคนแบบนี้เรารู้นิสัยตัวเองไงถ้าอยู่แล้วมันไม่แล้วมันไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ที่ของเราหมอตัดจบปึ๊กเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่เรื่องความรักชู้สาว แต่อยู่ไม่ได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ตัวเองอ่านตัวเองออก อ่านนิสัยตัวเองออก แล้วก็อ่านสถานการณ์ออก ตัวคุณเป็นแบบเนี้ย The Magician เนี่ยเอายื่นอีก บางคนนะมีเป็นพลังงานของเป็น คนที่มี Sixth Sense เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วไพ่ใบนี้คือไพ่หมอดูไงคือไพ่ที่มี Sixth Sense เป็นคนสื่อสารเก่ง เป็นคนพูดเก่ง เจรจาเก่ง เวลาสื่อสารใครเป็นคนมีแต่คนนับถือ คุณเป็นคนแบบนี้คือทุกอย่างคุณมีพร้อมอ่ะ ไพ่ใบนี้อ่ะหลุด <laughs> เนี่ย หนึ่งไม้เท้าคุณเป็นคนทำงานเก่ง บริหารเงินเป็นบริหารคนเป็น เรื่องราวทุกอย่างมันไม่มีปัญหาเลยเรื่อง แต่มันมีปัญหาแค่จุดจุดเดียว มันมีคนข้างกายที่หักหลังอิจฉาริษยาคนข้างกายที่เป็นสามีหรือภรรยา หักอกคุณแบบหน้าใสๆโกหกแบบหน้าใสๆแต่ก็ไม่รอดโกหกแบบคุณจับได้ โอ้โห ไปรอเขาทำข้าวแกงอยู่เขายังทำไม่เสร็จ มันจะเป็นแบบนั้นเหรอ <laughs> โกหกยังโกหกไม่เป็น คุณไปเจอคนที่แบบ คุณไม่ได้สนใจแล้วค่ะ เพราะตอนนี้คุณมีหก ไม่ได้หกเดียวเอาหกเหมือนกัน หกไม้เท้า คุณเป็นคนตั้งใจทำงาน ขยันทำงานมากๆ 2-3 วันนี้เจอแต่คนขยันทำงานนะเมื่อวานคลิปเมื่อวานนี้ก็เจอเป็นคนที่ขยันทำงานเก่งโคตรๆวันนี้ก็เก่งอีกตัวคุณเป็นคนเก่งมากเลย ตอนนี้มีแสงแล้วนะ มีแสงในตัวแล้ว แต่ก่อนอาจจะไม่มีแสงเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ข้างใน ในที่ทำงานไม่มีใครมอง เดี๋ยวนี้ออร่าในตัวคุณมันเปล่งประกายแล้วจ้ะไม่ธรรมดาแล้วเพราะคุณมี The World คุณ การที่คุณขยันทำงานเหมือนการสะสมเงินน่ะหยอดออมสินออมสินทุกวันนี้หัวหน้า หรือว่าพนักงานทุกๆคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญในตัวคุณแล้ว ว่าคุณมีความเก่งจริง มีความแน่จริงในด้านการงาน The World ประสบความสำเร็จจ้ะทั้งด้านการงานการเงิน เพราะการเงินคุณมี4เหรียญการเก็บเงินของคุณคุณแพลนเอาไว้แล้วว่าคุณจะเก็บเงินและต่อไปนี้จะไม่มีใครหรือว่าจะไม่เอาเงินไปใช้กับใครบางคนที่เข้ามาแชร์ในชีวิตคุณแล้ว ปลดทุกอย่างปลดไปแล้วขอมีความเป็นตัวเอง ขอมีความเป็นใช้ชีวิตแบบคนเดียว ใช้เงินคนเดียวหรือกับลูกก็พอแล้ว คุณบอกฉันขออยู่กับลูกก็พอ ตัดเนื้อร้ายนั้นไปออกแล้ว ตัดปลิงตัวนั้นออกไปแล้ว เพราะมันดูดเลือดคุณเหลือเกิน แต่ก่อนคุณอาจจะเจอแบบ คนที่มันไม่ไว้ง่ายคือปลิงดูดเลือดสรุปคำนี้ดีกว่า เพราะ ใบนี้มันเกิดขึ้นมาด้วยนะกาเมคือการหลงไหล หลงไหลซึ่งกันและกัน การเข้ากันได้ดีกับเรื่องบนเตียงหมอพูดตรงๆนะไม่ได้พูดหยาบใช่ไหมเรื่องบนเตียงมันก็โอเคอ่ะ คุณเข้ากันได้แต่เขาคนนี้ไปเจออีกคนหนึ่งที่มันเข้ากันได้มากกว่าคุณเขาก็เลยจากไปจากคุณไปเจอคนที่นมโตตูดงอนจมูกโด่งตาเป็นเกาหลีทุกอย่างถึงจะเป็นการ ศัลยกรรมแต่เขาก็ชอบแบบนั้นตัวคุณอาจจะ nature อาจจะแบบว่าธรรมชาติใช่แรกๆอาจจะรักอาจจะหลงกันดีกับคุณแต่พอหลังๆไม่ใช่แล้วจ้ะเอาหมอย้อนเข้ามางี้แล้วเพราะมันเป็นไพ่ติดตัวไงหมอเลยพูดเยอะนิดนึงนะไม่เป็นไรจ้ะ The Death ขึ้นมากับ The Hermit เนี่ยหมอโคตรภาคภูมิใจเลยเพราะสองใบนี้พอตีออกมาแล้วตัวคุณออกมาได้แบบสบายๆแบบทำใจได้ฉันกลับมารักตัวเอง The Hermit คุณเห็นคุณค่าตัวเองแล้วว่าฉันน่ะไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะใจคุณมันเป็นแบบนี้ไงขึ้นมาอีกโชว์เลยคุณเป็น The Magician The Magician นี่เป็นคนที่มีความสามารถทุกอย่างทุกด้านเรียนรู้ทุกอย่างทุกด้านอะไรที่เกิดขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันคุณรับได้หมดเลยสิ่งที่คุณรับได้คุณก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่คุณรับคุณก็เอามาเป็นบทเป็นบทเรียนต่อไปในอนาคตคุณจะไม่กลับไปเหยียบขี้หมาอีกแล้ว <laughs> เอาเหม็นเหม็นมากไม่เหยียบแล้วไม่เอาแล้วคุณก็จะรู้ดีสิ่งที่คุณได้เรียนรู้กับชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางด้านความรักหรือความหักการหักหลังของเพื่อนของญาติพี่น้องมันเป็นระบบหมดเลยใครที่อยู่ข้างคุณน่ะคือมันไม่ใช่แล้วมันแปรพักไปทางอื่นแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นพลังงานแบบนี้เหมือนกันเป็นเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนะคุณไม่ต้องสนใจเพราะไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ก็บอกว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันจะเป็นการ รอให้มันจบไปตามธรรมชาติเป็นระบบของมันเองไพ่ใบนี้คือไพ่ทาราคือไพ่ธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะจบไปตามระบบเขาเรียกเหมือนระบบกรรมแต่อันนี้มันก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นกรรมมากแต่มันจะเป็นการสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เดี๋ยวจะเคลียร์ไปเองคุณก็ปล่อยให้มันเคลียร์ไปเองไม่ต้องไปทำใดๆทั้งนั้นไม่ต้องไป แย่งผัวกูไม่ต้องอะไรยังไงหรือว่าจะไปทำตอบโต้กับคนที่เป็นประเด็นด้วยไม่ค่ะไม่ต้องปล่อยให้มันเป็นปล่อยถ้าเขาทำคุณนะคุณเป็นฝ่ายนิ่งๆยิ่งนิ่งเขา ยิ่งพ่ายแพ้ตัวคุณแหละจะเป็นฝ่ายชนะเฉยๆความเฉยๆของคุณคุณดูนี่ ไพ่ใบนี้หมายถึงความ นิ่งๆความนิ่งของคุณน่ะชนะทุกอย่างเลยดูไพ่ใบนี้โคตรสวยเลยนะมีทุกอย่างมีอาวุธที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนิ่งๆเฉยๆมองอย่างเดียวแล้วคุณจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลคนนั้นหรือกลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่ต้องไปทำอะไรจ้ะแล้วไพ่ใบนี้ก็บอกอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือคุณคุณดูพวงมาลัยเนี่ย ท่านมอบให้คุณหนึ่งพวงเลยนะคุณดู มืออันเนี้ยไม่ใช่มือคุณนะไม่ใช่มือของผู้หญิงคนนี้แต่เป็นมืออีกคนหนึ่งกำลังมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณไม่ต้องกลัวสิ่งที่ดีๆกับ จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากเหตุการณ์ The Death มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นไพ่ตำแหน่งปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แต่เป็น The Hermit ไงตัวคุณกำลังเรียนรู้กับมันอยู่ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วเราต้องเรียนรู้และยอมรับความจริงสิ่งที่คุณยอมรับความจริงมันเก่งมากยอมรับแล้วก็ต้องเรียนรู้ต่อไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณไม่มองในแง่ลบนะไม่มองทาง negative แล้ววันนี้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในแง่บวกแล้วคุณถึงผ่านมันไปได้โอ้โห The Fool ไง แล้วก็ The World ความสำเร็จคุณมองแล้วว่าโอเคทิ้งทุกอย่างไปให้หมดให้มัน ไปกับแม่น้ำเลยแล้วคุณก็ก้าวต่อไปข้างหน้าแบบเชิดหน้าชูตาตัวเองเลยว่าต่อไปฉันจะต้องมีความสำเร็จต่อไปฉันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต่อไปเงินทองทุกอย่างที่ฉันกำลังรอคอยมันจะเข้ามาในชีวิต แบบสวยงามคุณเป็นคนแบบนี้แล้ว The Fool กับ The World มันเข้ามาคู่กันดีมาก The World เนี่ยเป็นไพ่ Major Arcana เนี่ยแบบไพ่ใบใหญ่ที่แบบใหญ่จริงๆนะ World อ่ะโลกอ่ะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก การงานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทางครอบครัวมีการโยกย้ายอาจจะโยกย้ายที่อยู่ไปแบบพอโยกย้ายแล้วคุณจะมีการพัฒนาได้งานใหม่ได้เงินด้วยได้งานที่ดีที่มีเงินดีกว่าเดิม โอ้โห ตึ๊ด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 หมอขอดูก่อน ไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ใบสรุปคุณกำลังจะมีการ planning เก็บเงินประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เรื่องการเงินคุณจะเก็บได้หรือว่าคุณบางคนเป็นคนที่มีหนี้สินอยู่คุณจะชำระหนี้สินได้คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินถึงจะเป็นแค่สี่เหรียญก็จริงแต่มันเป็นสี่เหรียญที่มั่นคงมันจะไม่มีรายจ่ายแบบฟุ้งๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนรายจ่ายเยอะมากเพราะมีคนมาแชร์ชีวิตกับคุณแล้วใครที่โสดอยู่จะมีคนเข้ามา support อัศวินถือเหรียญเข้ามาช่วยคุณเป็นสายเปย์เลยนะแต่เขาจะหนุ่มๆนะเขาจะไม่มีอายุเยอะ ถ้าจะเป็นอายุเยอะก็จะเป็นอีกคนนึงแต่คนเนี้ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็นคนสายที่คุณอยู่ดีๆก็ไปเจอเขาจะแนะนำคุณไปปรึกษาใครคนนั้นแหละอาจจะเป็นคู่ของคุณในอนาคตปรึกษาไปปรึกษามาก็เป็นคู่กันเฉยเลยของมันจะคู่กันก็คู่กัน คุณจะเจอคู่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกแบบอยู่ดีๆเป็นคนรู้จักคุยไปคุยมาก็มาเจอกันเฉยเลยมาชอบมาถูกใจกันเพราะไพ่ใบนี้ความมีเสน่ห์กาเมของคุณคุณเป็นคนที่มีแบบ sex appeal แบบเจอกันครั้งแรกแล้วมีความประทับใจกับฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายมากเลยตอนนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนมองไหนเมื่อวานนี้ก็มีอีกนะไพ่เสน่ห์วันนี้ก็คือไพ่มหาเสน่ห์เหมือนกันจะมีการ คุณจะมีคนรักเพราะไพ่ใบนี้ด้วยนะไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆมันมีความหมายคล้ายๆไทยคิวปิด คิวปิดอ่ะเนี่ยมันส่งปึ๊ก อยู่ดีๆก็รักกันเฉยเลยอยู่ดีจากความเป็นเพื่อนก็กลายเป็นความรักไพ่ใบนี้ก็หมายถึง เพื่อนรักเก่าคนรักเก่าย้อนกลับมาเป็นแฟนกันคุณกับคุณเหมือนกันนะแต่ไพ่ใบนี้ที่ว่าเจ็ดไม้เจ็ดดาบเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วเขาออกจากคุณแน่ๆเพราะเขาไม่ได้จริงใจบางคนเจอ คนรักหรือเจอแฟนไม่ได้มีความจริงใจกับใครเลยเป็นบุคลิกที่แบบว่าเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมไม่มีความตรงไปตรงมากับคุณคุณก็ตัดจบไปแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะวันนี้มีแต่ความสวยงามนะมันมีแค่คนที่เจ้าเล่ห์2 วันแล้วนะได้ความเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมกับคนความไม่จริงใจ การหน้าอย่างหลังอย่างเนี่ย2 วันแล้วได้ไพ่ใบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณเป็น The Magician The Magician เนี่ยไม่พอนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกแบบสุดยอดเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนนี่แหละถึงวันนี้ไม่มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแต่ The Magician นี่คือเกิดมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพร้อมกับคุณเลยหมอกล้าพูดคำนี้เลยเพราะมันหมอตีแบบนี้นะศาสตร์คนอื่นเป็นยังไงหมอไม่รู้แต่วันนี้ คือคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใครที่ไม่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดีดคนนั้นออกจากชีวิตคุณไปแล้วไปเจอคนที่ใช่จริงๆโอเคเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ อ้าว ขอจบเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนรับพรช่วยกันกดไลค์กดแชร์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 นะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะโอเคขอให้ทุกคนรับพรค่ะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ใต้จิตคุณที่อยู่รอบบ้านคุณจงปกปักรักษาคุณไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทิศใดแห่งหนใดให้คุณปลอดภัยพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ดำมืดออกจากตัวคุณและครอบครัวคุณไป ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณอุทิศให้ทุกครั้ง และอโหสิกรรมให้คุณและครอบครัวด้วยเถิด ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อ่านไพ่ในวันนี้ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ จบแล้วจ้า